สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม BricsCAD เราอยู่ในส่วนของ BricsCAD เวอร์ชัน2023 นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One จำกัดนะครับที่ทำให้เรามีซอฟต์แวร์ในการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้นะครับผมก็คือหลักสูตร basic พื้นฐานสำหรับ BricsCAD นั่นเอง ใครที่สนใจอยากจะสอบถามในเรื่องของซอฟต์แวร์เช่าใช้รายปี 3 ปีซื้อขาดนะครับ หรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับหน้างานว่าหน้างานเราประมาณนี้เราควรจะใช้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันหรือว่าฟังก์ชันไหนถึงจะเหมาะสม นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมโอเค เราอยู่ในส่วนของบทที่ 8สำหรับคอร์สเรียน basic พื้นฐาน นะครับผมมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ dim นะ dimension นะบท 8 ก็จะเกี่ยวข้องกับ dimension ทั้งหมดนะครับ dimension ที่พูดถึงในนี้สามารถดูได้จากช่องทางของ menu bar แล้วก็ในส่วนของหน้า ribbon แถบ ribbon ก็คือ annotate แล้วก็โฟกัสไปที่หัวข้อ dimension นะฮะบางครั้งผมก็จะให้น้องๆดูในส่วนของ คีย์ลัดนะคีย์ลัดก็จะมีอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ใช้จาก เมนูคำสั่งด้านบนนะครับ ตัวแรกเป็น dim นะครับ dim dim กด enter ไปหนึ่งครั้ง นะครับ จริงๆ มันก็คือฟังก์ชันนี้แหละ เราสามารถเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเส้นนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ฮะ นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับผม ปกติ dimension ของ BricsCAD ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมเขียนแบบทั่วไป ถ้าเราคลิกไปที่เส้น ถ้ามันมีจุด vertex ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับผมอ่ะตัวแรกนะครับ ไปดูตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ 2 ตัวนี้ฮะ ก็คือ linear กับ align ไปดู linear ก่อนนะครับ DLI นะครับ DLI enter ไปนะครับ ก็คือตรงนี้ฮะหัวข้อตรงนี้ นะครับ แล้วก็จับที่ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงออกมานะครับ space bar หนึ่งครั้ง ดึงขึ้นไป อย่างที่เราทราบกันนะครับในบทที่ 5 คือการใช้แต่ละอย่างมันจะควบคุมโดยสไตล์นะครับ ว่าแต่ละสไตล์เป็นแบบไหน เดี๋ยวจะได้ดูอีกสไตล์หนึ่งนะในหัวข้อ ordinate เนี่ย คือเขาจะทำการสั่งปิด ขาสั่งปิดหัวลูกศรให้มีเฉพาะตัวเลขนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับงาน survey เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวดูกัน โอเค ไปดู align open นี่นะฮะ align D A L enter ไปนะครับ align ก็จะจับในลักษณะเดียวกัน แต่โปรแกรมจะทำการอ่านค่าความยาวของเส้นจริง ๆ นะครับ คือถ้าจะจับในลักษณะของเส้นตรงก็ต้องลากไปในทิศทางเส้นตรงนะครับ เพื่อโปรแกรมจะสามารถอ่านค่าได้นะครับ ไม่เหมือน linear นะ linear จะถูกบล็อกที่ ระยะห่างเป็นหลักนะครับนี่ฮะ align จะเป็นแบบนี้ นะ โอเคดูถัดไปนะครับ <coughs> Arc length arc length ก็ dim ar นะครับ หรือไปที่ dimension แล้วก็กดตรง arc เนี่ย นะครับเราคลิกที่เส้นแล้วก็ดึงขึ้นจะได้ความยาวรวมก่อน ถ้ากด space bar หนึ่งครั้ง คลิกที่เส้นไปเลือกที่หัวข้อ partial แล้วคลิกตรงจุดเริ่มต้นใหม่หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งจะได้แยกเป็นลักษณะนี้ออกมานะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันก็คือคลิกแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ dim arc นะ dimension arc แล้วแต่จะเรียก แต่โดยปกติก็จะประมาณนี้นะ ไปดูถัดไปครับ นี่ DOR DOR ก่อนอื่นผมอยากให้ดูสไตล์เขาก่อน สไตล์คือ mechanical นะ mechanical คือตรงนี้มันสั่งปิดอะไรบ้างไปดูนิดนึง ไปที่ manage แล้วเลือก drawing explorer เนี่ยฮะ ในหัวข้อนี้ mechanical เนี่ยเขาสั่งปิด ปิดหมายถึงว่าไม่ให้โชว์ เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวลูกศร หรือว่าขาของ dimension นะฮะเนี่ยหลักการจะเป็นอย่างนี้ ก็แล้วแต่หน้างานที่ใช้ นะครับ เนื่องจากมันต้องการที่จะหาจุดเริ่มต้นของ x y นะครับ อธิบายนิดนึง อันนี้สายงาน survey มันจะมี วิดีโอแยกย่อยอยู่ใครที่สนใจเฉพาะทางของสาย survey นะ การหาค่าพิกัดเนี่ย พิกัด x กับ y เนี่ยก็ ส่งคำถามใต้คลิปวิดีโอมาแล้วกันเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ ส่งลิงก์วิดีโอไปให้ดูนะครับทำแยกย่อยออกมาประมาณน่าจะ 3 ตอน 4 ตอนได้ นะประมาณนั้นนี่ฮะก็จะมี ค่า e ค่า e ก็คือตัวนี้ฮะมันจะไปในทิศทางนี้จริง ๆ ถ้าเป็นแกน ก็คือ x นี่แหละ e คือ x นะครับ n คือ y ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกอะไรต่างๆ มันจะมี รูปแบบของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าถ้ามันก็จะมีในเงื่อนไขของค่าติดลบ อีกทีนึงนะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับผมทีนี้มาดูกัน สมมติว่าผมพิมพ์ DOR enter ไปนะครับ แล้วก็คลิกที่จุดนี้ คลิกตรงนี้นะครับ ดึงออกมาในทิศทางนี้จริง แต่มันคือค่า y นะ ดึงมาในทิศทางนี้จริง แต่คือค่า y space bar คลิกไปตรงนี้ดึงขึ้นมาแบบนี้จริง แต่มันคือค่า x นะครับ ค่า x ก็คือแกนอะถ้าใครนึกภาพแกน x กับแกน y ออก นะครับ เราดึงมาในทิศทางนี้แต่มันคือค่า y ดังนั้น ตัวนี้คือ y ตัวนี้คือ x นะครับคลิก ทุกครั้งที่ได้พิกัดมาเราก็จะ explode ก่อน บางคนจะเรียกเป็นค่าโคค่าโคอะนะค่า coordinate นั่นแหละนะครับ ผม rotate มันก่อนนิดนึง นะฮะแฟบแล้วก็ move มันมา เนี่ยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ต้องใส่ n ให้เขาด้วยนะ ตามหลักต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ใส่เป็น e นี่ฮะ ตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้นะครับว่าพิกัดนี้ถูกต้องจริงหรือไม่โดยใช้หัวข้อ line พอพิมพ์ line เข้าไปนะครับ ค่าแรกที่จะป้อนพิกัดให้เขาก็คือ 1470.29แล้วตามด้วยคอมมานะคอมมา <coughs> คอมมา 635.765 กด enter หนึ่งครั้งครับ เส้นจะชี้ที่จุดนี้ทันที นั่นแหละครับ ดังนั้นเงื่อนไขนี้คือค่า y แต่ถ้าคุณสลับเมื่อไหร่ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยตัวเลขข้างบนมันน่าจะเป็น x ไหมตัวเลขข้างล่างเป็น y ไหมลองสลับดูครับ มันจะไปชี้จุดหนึ่งเลยนะ อันนี้ลอง test ดูได้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือ ordinate นะครับ ordinate จริง ๆ แล้ว อยากจะให้ดูที่ตรงนี้นิดนึง มันจะมีชุดตัวเลขเนี่ยในชุดตัวเลขเนี่ยที่วิ่งนี่แหละ ไอ้นี่แหละฮะก็คือค่านี้ ไอ้ที่มันไม่วิ่งหลังสุดเนี่ยเป็นในส่วนของแกน z x กับ y อยู่ตรงนี้ฮะ นี่นะ คือถ้าเอาเมาส์มาไว้ประมาณสักใกล้ๆตรงนี้ เห็นไหม คุณจะเห็น 4 1470 นั่นนะค่าตัวเลขมันจะใกล้ๆกับตัวนี้ฮะ อันนี้คือวิธีนะวิธีดูในส่วนของ <coughs> สาย survey เขาเป็นของสาย survey เขาหาพิกัดอะกดเข็มหาพิกัดแบ่งแปลงนะครับผม อันนี้ต้องเป๊ะฮะ ถัดไปครับไปดูRadius นะ dimension radius นะครับ radius ก็ dimension radius ตรงนี้ฮะนะก็เลยพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะ ตามสไตล์ที่เราเลือกก็คลิกไปนะครับ นี่ แอบเสียใจอยู่นิดหน่อยไม่ได้เสียใจนะ คือเคยใช้ jog ด้วย jog radius นะ ใครรู้ ผมหาแล้วไม่เจอนะเอามาแชร์กันหน่อยนะครับใครที่ใช้ BricsCAD jog radius น่าจะเป็นค่าแปรระบบแหละ คิดว่าคือบางตัวมันเป็นค่าแปรระบบมันหาที่ไอคอนไม่เจอเนี่ยฮะหาที่ไอคอนไม่เจอปกติมันจะมี jog ด้วยนะ ประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ก่อน Open ขึ้นมาเอาอยู่ใส่ละนี่ไง ไปที่ diameter ครับ ทีนี้ diameter <coughs> diameter ก็ dimension diameter คลิกครับ แล้วก็ดึง อันนี้ถ้าเราสมมติว่าเราวางไว้ที่แบบนี้นะ นี่แล้วเราก็คลิกไปที่ตรงนี้ มันจะมีจุด vertex อันนี้ย้าย เราสามารถย้ายตัวหนังสือได้ นี่แบบนี้ มันมีความจำเป็นต้องย้ายเพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราใช้ dimension เนี่ย ถ้ามันหา center รวมเนี่ยตัวเลขมันจะไปทับกันครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ แต่มันจะมีอีก step หนึ่งนะดูนิดนึง ถ้าสมมุติว่าเราใช้ Mechanical อยู่เนี่ย ไปลองไปดูที่ Drawing Explorer นะ Dimension Style เนี่ย Dimension Style นะ ก็คือตัวนี้นะครับ <coughs> มันจะมีตรงหัวข้อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น fit นี่ ถ้าติ๊ก place text manually หรือ manual เนี่ย กดเข้าไปนะครับ การใช้งานฟังก์ชันนี้จะเป็นอีก step หนึ่งเลยสมมติว่าไปที่ diameter นะ ผมคลิกตรงนี้ มันดึงออกมาอย่างนี้ได้ ดึงเข้ามาอย่างนี้ได้นะฮะ เห็นไหม แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาไปใช้ dimension เนี่ย มันจะวิ่งตามเมาส์ไง นะ มันจะวิ่งตามเมาส์อ่ะ แต่กรณีของการใช้ leader เส้น center แล้วก็ในส่วนของรัศมีเนี่ยนะเหมาะกับการตั้งค่า place text manually นะ place text manual นะฮะประมาณนั้น ลองเล่นดูได้ ลองเล่นดูได้ Open องศานะครับ องศาหลักๆที่เราใช้งานกันก่อนอื่น มันผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งองศาเนาะปกติ เราก็จะ เงื่อนไขมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ฮะเป็นแบบนี้ นี่หรือว่าถ้าในกรณีอีกกรณีหนึ่ง องศาแบบนี้ นี่นะครับ วิธีการจับองศาก็ dimension นะฮะ angular จับที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาก็จะได้ค่านี้ขึ้นมา เป็นค่า 90 องศา space bar ถ้าจับตรงนี้ กับตรงนี้ก็จะได้ค่านี้ขึ้นมาครับนี่ฮะหลักๆจะเป็นแบบนั้น นะฮะ space bar ถ้าจับตรงนี้ ก็ต้องได้ค่านี้ นี่ฮะทีนี้มันจะมีเงื่อนไขของตัวนี้ไอ้เงื่อนไขของที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็น annotation scale เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมปรับไปเป็น 1 ต่อ 10 รูปแบบ annotation scale ที่อยู่ที่นี่นะฮะ มันถูก standby ไว้ให้แสดงผลกับ dimension ที่เป็นรูปแบบ annotation scale เนี่ยเวลาเลื่อนมองไปเห็นไหม นะฮะจะเป็นแบบนั้น นะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะนี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ dimension นะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สเกลของงานสเกลของงานจะต้องโชว์ที่หน้ากระดาษ แล้วมันจะเป็น standard แต่อันเนี้ยตรงหัวข้อเนี้ยก็คือเป็น annotation scale ถ้าใครเคยใช้ AutoCAD มันจะมีการช่องให้ปรับอยู่ตรงนี้ ช่องให้เลือกอยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้คือโชว์ครับ โชว์ว่ามัน standby ที่ค่าไหน ซึ่งจริงๆ ตัวปรับจะเป็นตัวนี้ ไม่อธิบายเยอะเดี๋ยวจะงง นะฮะเกี่ยวข้องกับองศา เกี่ยวข้องกับองศา ทีนี้มันโดยปกติเนี่ย align เนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นการจับในทิศทางมุมตรงก็คือ x กับ y แต่ถ้าเป็นมุมกลับมาลอง test นิดนึงนะครับ มุมกลับ ในส่วนของโปรแกรมตัวอื่น มันจะมีฟังก์ชันตัวนี้อยู่นะครับ เลื่อนมองมานะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งเลย แตะที่จุดนี้ แล้วก็หาแนวตัด หาแนวตัด พอมันตัดกันเสร็จปุ๊บก็ค่อยคลิกซ้าย แล้วค่อยจับที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็มาจับที่เส้นนี้นะฮะ นี่ฮะ จะเป็นลักษณะของมุมกลับก็คือเป็นค่านี้ นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขเนาะ อื่นๆมีอีกไหมก็ถ้าเป็นองศาทั่วไป อย่างเช่นถ้าเป็นตัวนี้ กับตัวนี้ จับออกมาแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ คือโดยทั่วไปเองมันก็จะมีถ้าสมมติว่าผม คลิกขวาไม่ใช่สิ นี่ฮะ แล้วก็ เราเลือกคลิกซ้ายแล้วก็ดึงเทคออกมา เทคมันจะออกมาลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นในฟังก์ชันของ AutoCAD บางตัวไม่ใช่ AutoCAD สิ BricsCAD บางตัว นะครับไม่ใช่ BricsCAD บางตัว คือ CAD บางตัว คือไม่อยากจะเชื่อมโยงไปหาตัวอื่นไง เดี๋ยวจะหาว่าให้สอนตรงนี้อยู่มีเชื่อมโยงตรงนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลย คือ ปกติเนี่ยมันจะสามารถดึงเส้นออกมาเป็นเงื่อนไขคล้ายๆกับเงื่อนไขตัวนี้เนี่ยคล้ายๆเงื่อนไขตัวนี้เนี่ย นี่ตัวนี้นี่ นะฮะ เนี่ยมันย้ายจุด base point ไง มันย้ายจุด base point พวกอะไรต่างๆได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับองศาของตัวนี้เฉยๆที่มันทำไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มาแล้วก็ทิศทางตัวนี้นะครับผมแบบทิศทางตรงๆอ่ะนะ ประมาณนั้น โอเค ไปดูกันต่อ baseline baseline กับ continue เนี่ย ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่แล้วนะฮะ baseline spacing ก่อนอื่นก็ต้องไปที่ annotate แล้วเลือก linear กันนี่ฮะ นี่ฮะ จะสังเกตนะ ถ้าติ๊ก place text manually เนี่ยไว้เนี่ย ตัวเลขมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันจะวิ่งได้นะครับ มันจะวิ่งแบบนี้ได้ ก็คือจะวิ่งออกนะ เมื่อกี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในส่วนขององศาด้วย ก็เป็นไปได้นะ อันนี้อาจจะไปตั้งเล่นดูได้ตรงที่ผมให้ดูนะครับ จากนั้นก็ไปที่ baseline baseline กดตรงนี้ได้ไหม กดที่นี่เลย แล้วก็ติ๊กนะครับ ประมาณนี้ escape ออกไป baseline ของสไตล์นี้อยู่ที่เท่าไหร่ ไปที่ manage นะครับมันจะมีหัวข้อ line เนี่ย จะมี baseline spacing นี่ครับ เป็นค่านี้ที่มีการกำหนดไว้ เท่ากับ 7 นะ มันเป็นอัตโนมัตินะครับ ถัดไปไปดู continue นะครับ continue ก็ dimension continue เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นมันก็จะต้องมีสไตล์ของเขาก่อน อย่างเช่น C นะครับ C ก็คือ center เนี่ย เราก็เลือกใช้ linear จับจากตรงนี้ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ไปที่ DCO นะครับ enter ไป เราก็เลื่อนเมาส์มาแตะตรงนี้เลย แตะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ กด Escape ไป นี่ฮะ Space bar ไม่ใช่สิ linear linear ก่อน นี่ครับ แล้วก็ลองดูที่ตรงนี้ก็ได้ continue นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ Dimension continue นะครับผม ถัดไป Dimension Space อันนี้เป็นการปรับแต่งนะครับ Dimension Space ก็ตรงนี้ลองพิมพ์เป็นค่าแปรระบบนะ อันนี้ไปค้นมา คือหาไม่เจอ ถ้าใครหาเจอก็บอกด้วยกัน ไอคอนนะครับ แต่เป็นค่าแปรระบบ DIM นะครับ DIM แล้วก็ SP นะครับ นี่ฮะ จะขึ้นเป็นตัวนี้ขึ้นมาแล้วกด Enter ไปเลยนะครับ ก็คลิกที่ตัวนี้ก่อน ตัวแรก 1 2 3 4 5 จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วป้อนค่าเลยเป็นค่า 7 ครับ ระยะห่าง 7777 เนี่ย มันก็จะได้เป็น step นี้ออกมา อันนี้ก็เอาไปแก้ไขในกรณีของแก้แบบแก้ dimension ที่มันไม่สวยนะครับ โอเค อันนี้เบรกนี่ อันนี้ก็ยังมีนะครับ dimension break นะ dimension break ก็เหมือนกันครับ D I M B R enter ไป คลิกที่ตัวนี้อยากให้ตัวไหนเบรกอ่ะตัวนี้เบรกนะก็คลิกนี่เนี่ยโบ๊ะเข้าให้ ถ้ากด auto เลย มันก็จะเบรกเองเลยครับเป็นแบบนี้ Space bar คลิกที่ตัวนี้ปึ้ง ถ้ากด manual ก็กำหนดระยะจุดเบรกเอา นี่ ออกเป็นแบบนี้ฮะ นี่แล้วก็ auto นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ Dimension Break ก็ยังคงมีให้ใช้อยู่ นะสายงานเครื่องกล การตัดพลาสมาเลเซอร์อะไรต่างๆก็ จำเป็นนะครับ Multi Leader Multi Leader อันนี้ก็เรียนไปแล้วนะครับ ในหัวข้อนี้ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ คือเราใช้สไตล์เราอยากรู้ว่ามันใช้สไตล์ไหน เราคลิกไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นหัวข้อว่าอันนี้คือ Standard นะ Standard นะครับ ดังนั้นเวลาเราต้องการใช้งานเราก็ตั้ง Standard ขึ้นมาใช้งานตรงนี้ก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยใช้ Multi Leader นะครับ ก็คือชี้ฟึบแล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็พิมพ์บอกเลย นะครับ พิมพ์บอก อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงช่องนี้ตรง Multi Leader มันมีแยกด้วยนะ มี QL มีอะไรต่างๆด้วย มี Leader ธรรมดานะครับ นี่ฮะ ไปได้ซิกแซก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  จนกว่าจะกด enter enter แล้วก็ enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะพิมพ์ นี่ <laughs> นะฮะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับ leader นะครับ คล้ายๆกับ QL Q leader นะ แยกเส้นกัน นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเพิ่มหัวก็จะเป็นตัวนี้ แฟบ เอาฟึบนี่นะฮะ space bar คลิกนี้ แล้วก็คลิกนี้กด escape ไปนะครับ จนแบบนี้ ถ้าลบก็ตรงนี้นะฮะ คลิกตรงนี้ก่อน คลิก1คลิก2ค่อยคลิกขวา นะครับ ประมาณนี้นะ step จะเป็นแบบนี้นะครับ ถัดไป dim oblique นะ dim oblique จริงๆมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งแต่ น่าจะ เป็น Advanced ก็เลยไม่ได้มีเอาเข้ามาในนี้นะปกติอ่ะดูนิดนึง ปกติเราใช้ align นะ align ในการจับ สังเกตดูนิดนึงนะฮะ ไอตัวเมาส์เนี่ยจะถูกเปลี่ยนตรงsnap อันนี้ snap นะ มันถูกเปลี่ยนจากไปดูในบทที่ 2 ใครงงเรื่องเกี่ยวกับ snap นะครับ อันนี้มันกลายเป็น ISO นะรูปแบบของ ISO นะครับ ไปดูในบทที่ 2 นะ ย้อนนิดนึง ไปดูผมเลือก align จับแบบนี้ครับ มันจะได้เส้นออกมาแบบนี้ เนี่ยเส้นออกมาแบบนี้ นี่ จากนั้นก็ D E D กด Enter ครับโบก็ให้ แล้วเลือก Oblique ครับ คลิกตรงนี้ คลิกขวา นี่ Space Bar Oblique คลิกตรงนี้ คลิกขวา นี่ฮะ Space Bar Oblique คลิกตรงนี้ คลิกขวา คลิกซ้ายดึงมา นี่ฮะ จะได้สเต็ปประมาณแบบนี้แฟบนะครับ อันนี้คือรูปแบบของการทำตามระนาบอะนะทำตามระนาบ ไปดูตัวสุดท้ายนะครับของบทที่ 8 ก็คือ break line symbol break line symbol ทำไมเอามาไว้ในบทที่ 8 จริงๆ มันอยู่ตรง Express Tool นะฮะนะ น่าจะจัดไว้ในบทที่ 3 เนาะแต่ว่าไม่เป็นไร ไหนๆก็อยู่ตรงนี้นะฮะรูปแบบอธิบายแบบนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็น extension ไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ได้มีระยะแบบตายตัวนะครับ อันนี้แค่ทำให้ดูไซส์อันนี้มีขนาดที่เห็นชัดเจน ถ้าเราป้อนค่าไซส์ขนาดใหญ่ก็จะใหญ่ extension อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบ ทีนี้ไปดูกันถ้าผมคลิกที่ break line symbol นะครับ ผมกดไซส์ก่อน นี่ครับ ป้อนค่า 1.5 enter ไป จากนั้นกด extension นะครับ ป้อนค่า .25 enter ไปนะครับ พอผมคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้าย คลิกขวาเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าป้อนค่า extension 5สมมตินะ extension .5 นี่นะฮะ พอผมคลิกตรงนี้ มันก็จะสูงขึ้นนะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนไซส์ก็เพิ่มจากตรงนี้ได้ ทีนี้เวลาเราเขียนนะครับ เส้นนี้จะต้องเข้าใจเงื่อนไขของเขาก่อน มันเป็น break line symbol ดังนั้น break line symbol คือคุณจะเขียนในกรณีของการ break line เบรกเส้นนะครับ เบรกเส้นก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นครับ มันจะต้องเป็นการเบรกเส้นอย่างเดียวเลยนะครับชิ้นงานไหนก็ช่างที่จำเป็นจะต้องเบรกก็ต้องใช้คำสั่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะทบทวนกันนะครับในบทที่ 8 นะครับ บทที่ 8 ก็จะมีตั้งแต่ dim dim linear align ใช้เยอะ arc length ก็นิดหน่อยนะครับ ordinate อันนี้เกี่ยวข้องงานสาย survey เลย radius ก็จะมีตัวนี้นะฮะเป็น R dimension radius นะครับ แล้วก็มี dimension diameter นะ DDI นะครับ องศา baseline continue space นะ แล้วก็ break นะครับ multi leader แล้วก็ oblique แล้วก็ break line symbol นะครับผมในส่วนของบทที่ 8 อันนี้เน้นๆของบทที่ 8 นะ 3 4 กับ 8 มันเป็นฟังก์ชันที่จะต้องทำความคุ้นเคยกับ CAD นะ พวกโปรแกรมเขียนแบบเนี่ย CAD ตัวไหนก็ช่างมันก็จะสำคัญตรงนี้แหละนะครับผมก็เช่นเดิมเนาะใครที่สนใจจะสั่งซื้อคอร์สเรียนนะครับ BricsCAD เวอร์ชัน2023 หรือ BricsCAD V23 สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 นะครับ หรือใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนผ่าน TeamViewer เรียนตัวต่อตัว ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0985098861 หรือบริษัทไหนสนใจอยากจะสอบถามในเรื่องของซอฟต์แวร์ตัวนี้ แล้วก็ติดปัญหาการใช้งานสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในบทที่ 9 บทสุดท้ายสวัสดีครับ